และก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jasmine studio ช่องสาระความรู้และความบันเทิง ที่จะเสิร์ฟให้สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ ตุ๊กตาแอนนาเบล และถ้าหากเราพูดถึงตุ๊กตาที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งของที่เด็กหลายคนมักจะชอบ หรือจะนำเอามานอนกอดทุกค่ำคืน มันก็คงจะเป็นแค่ตุ๊กตาตัวหนึ่งที่แสนจะน่ารัก และดูธรรมดาเหมือนสิ่งของอันอื่นๆกันใช่ไหมครับ แล้วถ้าหากสิ่งนั้นมันมีวิญญาณที่อาศัยอยู่ในร่างล่ะ แล้วท่านผู้ชมจะกล้าให้ลูกหลานมาเล่นกับมันหรือไม่ ดังเช่นเรื่องราวที่ผมจะมานำเสนอในคลิปนี้ ต่างก็เป็นตำนาน หรืออาจจะเคยผ่านตาท่านผู้ชมมาบ้างแล้ว นั่นก็คือประวัติของตุ๊กตาแอนนาเบลนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ มันมีประวัติความเป็นมาที่เป็นเรื่องจริง โดยที่ท่านผู้ชมอาจจะคิดไปว่าเรื่องราวเหล่านี้ อาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงกันใช่ไหมครับ งั้นเราเนี่ยเราไปฟังประวัติของมันได้เลย ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ได้เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งในวันนั้นได้เป็นวันเกิดของเด็กสาวคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าดอนน่า และในวันนั้นแม่ของเธอก็ได้ทำการซื้อเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ มาจากร้านขายของเล่นแห่งหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นเหมือนจะมีอะไรแปลกๆ ที่ทำให้แม่ของเธอสนใจเจ้าตุ๊กตาตัวนี้เป็นพิเศษ จึงทำให้แม่ของดอนน่าตัดสินใจซื้อตุ๊กตาตัวนี้มาเป็นของขวัญให้ลูกสาวของเธอในวันที่ครบรอบอายุ ยี่สิบแปด ปีพอดี และในตอนนั้นดอนน่ากำลังเป็นนักศึกษาพยาบาลที่กำลังจะจบ และพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์กับเพื่อนสาวที่มีชื่อว่าแองจี้ และหลังจากที่แม่ของเธอเอาเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มาให้ เธอก็รู้สึกดีใจจนบอกไม่ถูก แต่ทว่าเพื่อนของดอนน่ากลับไม่เคยรักใคร่เจ้าตุ๊กตาตัวนี้เลย แถมยังเตือนดอนน่าอีกว่า หน้าตาของมันดูเหมือนจะเป็นปีศาจ และให้เอามันเอาไปทิ้งซะ แต่ทว่ามันคือสิ่งที่แม่ของเขาตั้งใจที่จะมอบให้ ดอนน่าจึงไม่เชื่อกับสิ่งที่เพื่อนของเขาพูด จนทำให้ดอนน่าได้เอาตุ๊กตาตัวนี้มาประดับตกแต่งไว้ที่หัวเตียง เพื่อที่จะให้เธอได้เห็นมันก่อนที่จะไปเรียนทุกวัน และเมื่อเวลาผ่านไป ดอนน่าก็มีอาการรู้สึกเบื่อ และไม่เคยเอาเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มานอนกอด หรือสนใจมันอีกเลย และนี่จึงทำให้เกิดเรื่องราวอันขนหัวลุก ที่ไม่เคยมีใครคิดว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้กลับมีความรู้สึกน้อยใจ ที่เจ้าของของมันกลับนิ่งเฉย และไม่เคยหยิบมันมาเล่นอีกเลย ตั้งแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา จนทำให้วันหนึ่ง ดอนน่าและเองจี้เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ ซึ่งบางครั้งเขาทั้งสองคนกลับรู้สึกว่าตุ๊กตาตัวนี้มันสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเอง และเปลี่ยนท่าทางเองได้ แต่กลับกลายเป็นว่าดอนน่าและเองจี้กลับมองเป็นเรื่องปกติ หรืออาจจะคิดไปเอง จนทำให้เขาทั้งคู่ไม่สนใจความผิดปกติของตุ๊กตาตัวนี้ และเมื่อเวลาผ่านไป การเคลื่อนไหวและเหตุการณ์ประหลาดเริ่มเกิดขึ้นบ่อย จนเป็นที่สังเกตทั้งคู่ จนทำให้วันหนึ่ง เมื่อดอนน่าและเองจี้กลับมาที่ห้องของเขา พวกเขาก็กลับเห็นว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนั้นที่มันเคยอยู่บนหัวเตียงได้หายไป ซึ่งเขาทั้งคู่ก็พยายามที่จะค้นหาเจ้าตุ๊กตาตัวนั้น ว่าที่จริงแล้วมันหายไปไหน และพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่สามารถปฏิเสธสายตาของพวกเขาได้ เพราะอยู่ดีๆ เจ้าตุ๊กตาตัวนั้นก็ไปอยู่อีกห้อง ซึ่งมันได้นั่งอยู่ในท่าไขว่ห้าง และนั่งพิงอยู่ที่โซฟาของพวกเขา และมือของมันก็กำลังกอดอกอยู่ เหมือนกำลังจะแสดงให้เห็นว่ามันไม่พอใจที่พวกเขาไม่เคยสนใจในตัวมัน จึงทำให้พวกเขารู้สึกสติแตก และหวาดกลัวกับตุ๊กตาตัวนี้เป็นอย่างมาก แต่ด้วยทว่ามันเป็นของขวัญที่แม่ซื้อให้เมื่อหลายปีที่แล้ว เขาก็ไม่สามารถที่จะนำมันไปทิ้งได้ และด้วยความพิศวงของเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ บางครั้งดอนน่าและเพื่อนของเขาก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองกำลังจะฝันอยู่ ซึ่งในฝันนั้นก็มองเห็นเจ้าตุ๊กตาตัวนี้กำลังยืนอยู่ที่ปลายเท้าของตน และส่งสายตาอย่างเครียดแค้น จนทำให้เขารู้สึกสะดุ้งตื่น และหวาดกลัวทุกค่ำคืน และหลังจากนั้นได้ไม่นาน ดอนน่าและแองจี้กลับมีความหวาดกลัวกับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มากขึ้น แต่ทว่ามันไม่ได้ขยับที่อย่างเดียวด้วยแล้วสิ มันยังสามารถเขียนได้อีกด้วย ซึ่งในตอนนั้น ดอนน่าและแองจี้ก็ได้เจอกระดาษแผ่นหนึ่ง ที่มีข้อความเขียนด้วยดินสอว่าช่วยเราด้วย ซึ่งลายมือนั้นดูเหมือนจะเป็นของเด็กเล็กๆ น่าจะประมาณเจ็ดขวบ จึงทำให้ดอนน่าและแองจี้เกิดความสงสัยว่าลายมือแบบนี้มันเป็นของใคร และกระดาษพวกนี้มันโผล่ในห้องของเขาได้อย่างไร ทั้งที่ดอนน่าไม่เคยมีกระดาษเอามาไว้ในห้องมาก่อน จนทำให้เกิดคำถามคาใจว่าแล้วมันมาได้อย่างไร จึงทำให้ดอนน่าเริ่มเชื่อแล้วว่าวิญญาณที่อยู่ในห้องกับเธอนั้นไม่ใช่เด็กน้อยไร้เดียงสา หรือตุ๊กตาที่แสนธรรมดาอีกต่อไป แต่มันดูเหมือนจะเป็นปีศาจที่คอยจะจ้องทำร้ายพวกเขามากกว่าและจึงทำให้ดอนน่าและเพื่อนได้ทำการติดต่อบาทหลวงท่านหนึ่งที่มีนามว่าคุณพ่อแฮแกนซึ่งในครั้งนั้นจึงทำให้บาทหลวงท่านนี้ได้รู้สึกถึงอำนาจลี้ลับบางอย่างและคิดว่าควรที่จะต้องหาคนที่เก่งกล้ามากกว่าเขามาจัดการเขาจึงติดต่อไปหาครอบครัวโวแลนในทันที และจึงทำให้เอ็นและลอแลนที่เป็นนักปราบผีชื่อดังในยุคนั้นได้ตอบรับงานนี้ในทันทีและก็ได้ทำการขอพบดอนน่าเพื่อที่อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าตุ๊กตาตัวนี้และหลังจากที่เขาได้ทำการคุยกับดอนน่าและเพื่อนก็ทำให้เอ็นและลอแลนได้สรุปไว้ว่าตุ๊กตาตัวนี้ไม่ได้ถูกสิงแต่ถูกชักใยด้วยพลังงานอันชั่วร้ายและวิญญาณพวกนี้มักจะไม่ชอบสิงตามสิ่งของหรือในบ้านแต่พวกมันจ้องที่จะสิงดอนน่าและเพื่อนของเขาต่างหากและด้วยความชั่วร้ายของเจ้าวิญญาณตนนี้จึงทำให้ดอนน่าและเพื่อนของเขาได้ขอร้องให้บาทหลวงคุกได้ทำการสวดขับไล่ดวงวิญญาณที่ชั่วร้ายออกไปจากอพาร์ตเมนต์ของเขาและจึงทำให้เอ็นและลอแลนได้นำตุ๊กตาตัวนี้กลับไปด้วยเพื่อที่จะได้ยุติเรื่องราวเหล่านี้ที่จะเกิดขึ้นกับดอนน่านั่นเองแต่ว่าระหว่างการเดินทางนั้นพวกเขาก็รู้สึกได้ถึงความเกลียดชังทุกโค้งอันตรายที่ขับผ่านจึงทำให้เบรกและคันเร่งไม่ค่อยทำงานและจึงทำให้รถหวุดหวิดจนเกือบจะเกิดอุบัติเหตุและจึงทำให้พวกเขาได้ทำการใช้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาพรมตุ๊กตาไว้ตลอดทางเพื่อที่จะหยุดเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะทำให้พวกเขาเกิดอุบัติเหตุได้และเมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านเขาก็ได้นำเอาตุ๊กตาตัวนี้มาวางไว้ที่โต๊ะทำงานของพวกเขาแต่ทว่าตุ๊กตาตัวนั้นกลับลอยได้และกลับลอยอยู่บนอากาศอยู่หลายครั้งและตกลงมาแบบเบาๆแต่กลับกลายเป็นว่าเขาทั้งคู่ก็กลับทำเป็นไม่สนใจและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนและเมื่อเวลาผ่านไปมันก็เริ่มไปโผล่ในห้องต่างๆภายในบ้านและจึงทำให้บาทหลวงเบดฟอร์ดนักไล่วิญญาณของคาทอลิกมาที่บ้านของพวกเขาและบาทหลวงก็ได้หยิบตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมาและพูดไปว่าแกมันก็แค่ตุ๊กตาเน่าๆแอนนาเบลแกจะทำอะไรกับใครได้และหลังจากที่บาทหลวงกำลังจะขับรถกลับบ้านก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดและจึงทำให้รถของเขาเบรกแตกในขณะที่จะข้ามทางแยกจนทำให้เกิดอุบัติเหตุจนรถพังยับแต่ยังดีที่ว่าเขาสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ในครั้งนั้นและด้วยเหตุนี้จึงทำให้เอ็ดและโรแลนได้สร้างตู้กระจกชนิดพิเศษโดยมีไม้กางเขนปักไว้อยู่ด้านบน เพื่อไว้ใส่เจ้าตุ๊กตาแอนนาเบล และจนถึงทุกวันนี้ ตุ๊กตาแอนนาเบลก็ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ออกคัส และจึงทำให้ตุ๊กตาแอนนาเบลไม่สามารถไปโผล่ที่ไหนได้อีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆของเจ้าตุ๊กตาผี ที่มีชื่อว่าแอนนาเบล ที่อาจจะทำให้ใครหลายคนเกิดความหวาดกลัว และไม่กล้าเก็บตุ๊กตาเอาไว้ในบ้านเลยก็ได้ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับข้อมูลเหล่านี้ ยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ และสุดท้ายนี้ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ หรืออยากจะดู part ต่อไป ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้แก่ช่อง Jasmine Studio ด้วยนะครับ แล้วเราก็เจอกันใหม่สำหรับ part หน้า บ๊ายบายครับ ผมจุกกู